ถึงเวลาที่ไทยจะหูตาสว่าง และกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งสักที บทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ ถ้ากระแสข่าวนี้เป็นความจริงเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลลาว จะเป็นผลดีต่อประเทศไทยอย่างยิ่ง และถึงเวลาที่ไทยจะหูตาสว่าง และกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งสักที สงครามนโยบายสองขั้วจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่จะเป็นสงครามในรูปแบบการกลืนประเทศต่างๆ จากนโยบายเศรษฐกิจของมหาอำนาจโลกทั้งสองขั้ว และการล่มสลายลงของหลายประเทศเล็กๆ ที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ สิ่งที่ชัดเจนและเป็นหลักฐานที่สุดของคำพูดของผมก็คือ แม้ว่าประเทศไทย จะต้องเผชิญกับปัญหาสภาวะเงินเฟ้อในทั่วโลก และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส รวมไปถึงการบริหารงานที่ล้มเหลวในภาคการดูแลเศรษฐกิจของรัฐบาลในปัจจุบันนี้ แต่ความโชคดีของคนไทยก็คือ ประเทศปกครองในรูปแบบเสรีภาพ และคนในชาติมีศักยภาพที่จะดูแลตนเองให้รอด มากกว่าที่จะเอาความหวังไปไว้ที่รัฐบาล พูดง่ายๆก็คือ คนไทยปรับตัวได้เก่งกว่าชาติอื่นๆ และเรียนรู้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญที่สุด แม้ว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยจะย่ำแย่ขนาดไหน แต่ไทยก็มีเงินสำรองและทองคำมากพอที่จะประกันความมั่นคงของประเทศชาติต่อนานาชาติเอาไว้ได้ และพร้อมที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว จากการแข่งขันกันของผู้นำรุ่นใหม่ๆ ในแต่ละรุ่นอยู่เสมอมา และประเทศไทยยังถือว่ามีฐานเศรษฐกิจที่เข้มแข็งที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเหมือนเดิม โดยเฉพาะในยุคของเงินเฟ้อในทั่วโลก แต่ค่าเงินบาทของไทยยังแข็งค่ามากกว่า ค่าเงินสกุลของประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคอาเซียนด้วยกัน เราต้องยอมรับความจริงว่าในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ประเทศไทยอยู่ล้อมรอบประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้น คือลาว เขมร พม่า ซึ่งประเทศเหล่านี้ ล้วนมีนโยบายอิงและพึ่งพาประเทศจีน และประเทศที่ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ด้วยกันทั้งสิ้น และหากลองมองย้อนไปในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน จะเห็นว่ายังมีมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน สิงคโปร์ ที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ห้อมล้อมประเทศเวียดนามเอาไว้เช่นกัน และหากมองไปถึงภูมิภาคเอเชียก็ยังมีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และออสเตรเลียที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ยังมีฐานเศรษฐกิจที่เข้มแข็งอยู่มาก นั่นคือมุมมองใหม่ที่ผู้นำไทยจะต้องกลับมาคิดใหม่ และถึงเวลาที่เราควรจะหันหลังให้กับประเทศจีนและประเทศเพื่อนบ้านเล็กๆที่ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ที่อยู่รายล้อมเราได้หรือยัง การหันหลังให้กลุ่มประเทศเหล่านี้ก็คือยุติการลงทุน ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และรวมกลุ่มอาเซียน ประเทศประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่ เพื่อสร้างฐานขยายเศรษฐกิจเข้าสู่ประเทศในยุโรปร่วมกัน นอกจากนี้แล้ว ความได้เปรียบของประเทศไทยยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มประเทศอาหรับ ทั้งในโอเปกและทางยุโรปตะวันตกที่เป็นกลุ่มประเทศโอเปกพลัส นั่นก็หมายความว่าหากมีผู้นำที่มองการไกล การหันหลังให้ประเทศจีนและกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์เล็กๆเหล่านี้ จะทำให้เศรษฐกิจของไทยเข้มแข็งที่สุดในอนาคต ทั้งภาคการผลิต การท่องเที่ยว การลงทุน และการส่งออกที่มั่นคง และการส่งเสริมคนในชาติให้มีศักยภาพในด้านการผลิต ทดแทนการผูกขาดจากกลุ่มนักธุรกิจเจ้าสัวจีน นี่คือการปลดปล่อยประเทศไทยอย่างแท้จริง และก้าวเข้าสู่มิติใหม่ของการสร้างประเทศให้ก้าวเข้าสู่ยุคเจริญรุ่งเรืองของคนในชาติ มีคนถามผมว่าหากประเทศลาวออกนโยบายแบบนี้ขึ้นมาจริงๆ จะกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ คำตอบคือไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น ลาวมีประชากรอยู่แค่เจ็ดล้านคน มีมากที่สุดในนครเวียงจันทน์ สองล้านคน ที่เหลืออีกห้าล้านคน ก็กระจายออกไปอยู่ทั่วเมืองต่างๆ ที่มีพื้นที่ห่างไกลกันมาก ผมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลลาวที่จะซื้อน้ำมันถูกๆจากรัสเซีย หากเป็นจริง ผู้นำไทยจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นก็คือ ค่าขนส่งน้ำมันถูกๆจากรัสเซียมาถึงจีน ผ่านมาถึงลาว ผ่านขนส่งสามทางคือ หนึ่ง วางระบบท่อส่งก๊าซน้ำมันจากจีนสู่ลาว เชื่อว่าจีนคงไม่กล้าลงทุนให้ในช่วงแรก เพราะไม่คุ้มค่าการลงทุน จนกว่าคนจีนจำนวนมากจะได้เข้ามาอยู่อาศัยและขยายลูกหลานเต็มประเทศลาวเสียก่อน และสร้างเมืองและชุมชนคนจีนขึ้นมาใหม่เสียก่อน สอง ขนส่งผ่านชายแดนที่ติดกัน อันนี้จีนคงไม่กล้าลงทุนให้ เพราะพรมแดนที่ติดกันนั้นเต็มไปด้วยภูเขาสูงชันและคดเคี้ยว ต้องทำถนนใหม่ ใช้ทุนเยอะ ไม่คุ้มค่า สาม ขนส่งทางเรือ ผ่านแม่น้ำโขงเท่านั้น เพราะลาวไม่มีพื้นที่ติดทะเล ต้องเริ่มจากมณฑลยูนนานทางเดียว และเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากในค่าขนส่ง จีนต้องบวกค่าขนส่ง และเสี่ยงต่ออุบัติเหตุเรือล่มกลางทาง เพราะสายแม่น้ำโขงไม่มีความลึกที่แน่นอนตลอดการเดินทาง และต้องใช้เรือบรรทุกขนาดใหญ่ เพราะลาวต้องใช้น้ำมันต่อเดือนอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลิตร พอๆกับจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเดียวของไทยเท่านั้น ที่ใช้น้ำมันต่อเดือนไม่คุ้มค่าจะส่งอะไรเลย แต่เราก็อยากเห็นภาพรัสเซีย ส่งน้ำมันถูกๆ มาขายให้ลาวนะครับ และการออกนโยบาย การลดค่าเงินบาทกับดอลลาร์ คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือคนในประเทศลาวเอง ทั้งแรงงานลาวที่อยู่ในไทย รวมถึงกลุ่มนักธุรกิจลาวที่ค้าขายกับคนไทยและในยุโรป ถ้าเมื่อใดนโยบายนี้ของรัฐบาลลาวเกิดขึ้นจริง ลาวยิ่งจะขาดเสถียรภาพ เงินตราต่างประเทศทวีคูณมากขึ้น การถือค่าสกุลเงินหยวนของจีน กับสกุลเงินดองของเวียดนามมากขึ้น และลดค่าเงินบาทไทยกับดอลลาร์สหรัฐลง นักท่องเที่ยวเข้าลาวก็หายตามไปหมดด้วย ถึงตอนนั้นคงสนุกน่าดู จะดูต่อว่ากึ๋นของผู้นำประเทศระบอบคอมมิวนิสต์จะแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองไปในทิศทางใด ในการคิดพึ่งพาสกุลเงินหยวนของจีนอย่างเต็มที่ ก็หวังว่าคงจะไม่เป็นเหมือนประเทศศรีลังกา ที่มีเงินสกุลหยวนอยู่มากมาย แต่หาซื้อน้ำมันมาใช้ในประเทศไม่ได้ ต้องมีคนสงสัยและถามว่า ทำไมมีเงินสกุลหยวนมากมายถึงซื้อน้ำมันไม่ได้ คำตอบก็คือ เป็นเพราะประเทศผู้ค้าน้ำมันนั้นๆ มีการลงทุนค้าขายหรือทำธุรกิจกับประเทศจีนน้อยมาก และไม่คุ้มที่จะเก็บเงินสกุลหยวนเอาไว้มากๆนั่นเอง และจีนก็ไม่ใช่ผู้นำ ที่จะผลิตอะไรออกมาขายได้หมด เหมือนยุคสมัยไปก๊อปปี้สินค้ายุโรป ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ออกมาขายแล้วครับ ในปัจจุบันนี้ จีนเองก็ขาดแคลนพลังงานน้ำมันสำรองอย่างหนัก ต้องหาเงินสกุลดอลลาร์และยุโรปไปซื้อน้ำมันมาใช้เหมือนกัน และจีนเองก็หวังให้รัสเซีย หันท่อส่งน้ำมันมาให้จีนเพิ่มมากขึ้น มาช้านานแล้ว จึงคอยตามตูดพี่ใหญ่อยู่เรื่อยมา ก็เพราะจีน ต้องการน้ำมันจากรัสเซียอย่างเดียว ก็คอยหลอกหลอนเลียปูตินอยู่แบบนั้นมานาน แต่ปูตินกลับวางท่อส่งน้ำมันกับก๊าซไปโกยเงินสกุลยุโรปและดอลลาร์สหรัฐมาสร้างฐานอำนาจให้ตนเอง เพราะขืนใช้สกุลเงินหยวนกับรูเบิลอย่างเดียว รัสเซียคงล่มสลายไปนานแล้ว เพราะโลกของผู้ค้าน้ำมันกับก๊าซไม่ได้มีแต่ประเทศรัสเซียอยู่ประเทศเดียวนะครับ ปล.
มีคนถามผมมามากว่า เมื่อจีนผลิตอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ แล้วเหตุใดจีนถึงได้ส่งพวกพืชผักราคาถูกมาขายให้ไทย คำตอบคือ จีนปกครองแบบมณฑล ปกครองตนเอง และมณฑลยูนนานที่ปลูกพืชผักมากที่สุดของจีน อยู่ใกล้กับประเทศไทยมากที่สุด การขายผักให้กับคนจีนด้วยกันนั้น จะได้ราคาที่ถูกถึงถูกมากๆเลย ส่งมาขายที่ไทยยังได้ราคาดีกว่าขายให้คนจีนด้วยกัน มันจึงเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่า จีนยังไม่พร้อมขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกอะไรเลย หากเรากำลังหันหลังให้กับประเทศจีนเมื่อใด สิ่งแรกที่ประเทศไทยจะได้ก็คือ หนึ่ง ไม่มีนโยบายให้จีน มาแสวงหาแร่และทรัพยากรของชาติ สอง ลดพื้นที่เพาะปลูกแบบทำลายระบบนิเวศลง สาม สร้างระบบการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตรให้สูงขึ้น แต่ใช้พื้นที่น้อยลง ลดค่าใช้จ่ายแรงงาน ปุ๋ย และสารเคมีทางการเกษตร สี่ ไทยจะเป็นศูนย์กลางของการลงทุนขนาดใหญ่ของโลกเสรีประชาธิปไตย ทางทีมงานขอขอบคุณบทวิเคราะห์โดย อาจารย์เดชา นฤนาถ